สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เราเจอกันวันนี้เช้าวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลา หกโมงสิบ นะคะ เราจะมาเดินดูราคาผักบริเวณหน้าตลาดบางกะปิช่วงเช้าๆกันนะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะกะหล่ำ ยี่สิบห้า ผักกาดลุยร้านนี้ก็ ยี่สิบห้า อันนี้ร้านติดๆกันนะคะ อันนี้เป็นผักกาดลุยไทยค่ะ ยี่สิบห้า บาท ในลุยจีนนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ ช่วงนี้จะมีทั้งลุยจีนลุยไทย ถั่วฝักยาว สี่สิบห้า บาท เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบ บาท เห็ดรวมแพ็คละ ยี่สิบ เห็ดถ้วยแพ็คละ สิบ บาท ต้นหอมวันนี้สวยๆ สวยมากเลยค่ะ หกสิบ บาท มะละกอกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เห็ดเข็มเป็นแพ็คแพ็คละ สิบ บาท เห็ดนางฟ้าร้านนี้ก็ สิบ บาท มะนาวใบละ สอง บาทนะคะ ใบประมาณนี้เลยค่ะ ผิวเปลือกบางนะคะ น้ำดี อันนี้มะเขือเทศท้อค่ะ ห้าสิบ บาท แตงกวา ยี่สิบห้า บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ข่า ห้าสิบ บาท พริกแดง ห้าสิบ บาท สวยๆ พริกเขียว สี่สิบห้า บาท ท้อร้านนี้ สี่สิบห้า หอมใหญ่ สามสิบ กะเพรา สี่สิบ โหระพาก็ สี่สิบ ผักบุ้งไทยวันนี้กำละ สิบ บาท ผักกาดหอม หกสิบ บาท ผักบุ้งไทยยกมา แปดสิบ บาทนะคะ มะระ ยี่สิบห้า พริกแดงชี้ฟ้า เจ็ดสิบ พริกสวน หนึ่งร้อย มะเขือพวง เจ็ดสิบ บาท ถั่วฝักยาวร้านนี้ สามสิบห้า แตงร้าน ยี่สิบ แตงกวาก็ ยี่สิบ มะเขือเปราะ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งจีน สิบ บาท ไชเท้า ยี่สิบ บวบเหลี่ยม ยี่สิบห้า แครอทเบอร์รอง สิบแปด ถั่วฝักยาวร้านนี้ ยี่สิบห้า ต้นหอมร้านนี้ ห้าสิบ บาท ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ โหระพา สี่สิบ กะหล่ำหัวใจ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนยกมัด หกสิบ บาทนะคะ เป็นกิโล กิโลละ สิบ บาทถึง สิบห้า บาทนะคะ เช้านี้ผักบุ้งจีนนี่พ่อค้าแกะ แกะมัดให้ดูเลยค่ะว่านี่สภาพแบบนี้นะคะ หกสิบ บาทสวย ใบไม่ติดเหลืองนะคะ ของตุ้งกิโลกรัมละ สิบ บาท คะน้า สี่สิบ บาท ผักชีฝรั่ง สี่สิบ บาท ผักชีจีนนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลุยร้านนี้ ยี่สิบ บาท บรอกโคลี สามสิบห้า พริกหนุ่ม สามสิบห้า บาท ไชเท้า สิบห้า บาท ขาวๆแบบนี้ไชเท้าจีนนะคะ มะละกอนี่พ่อค้าแอบวางไว้นอกถนน ร้านนี้ยกถุง ร้อยยี่สิบ มะนาว สองใบห้า ร้อยละ สองร้อยนะคะ มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสี่สิบบาท แครอทยี่สิบ ถั่วฝักยาวสามสิบห้าบาท พริกแดงสามสิบห้าบาทสวยนะคะ พริกเขียวสี่สิบห้าบาท ช่วงนี้พริกเขียวแพงกว่าพริกแดงนะคะ กะหล่ำลุยยี่สิบบาทเท่ากันค่ะ ผักบุ้งจีนสิบสี่ กะเพราสามสิบ ผักบุ้งไทยกำละสิบ แตงร้านเบอร์รองสิบหก มะเขือเปราะลูกไม่ค่อยเสมอนะคะยี่สิบบาท หอมยำสี่สิบบาท หอมใหญ่สามสิบ เห็ดหูหนูห้าสิบ กระชายหกสิบห้า มะเขือพวงร้านนี้หกสิบบาท
เนี่ยดูในคลิป
ถั่วพลูกิโลกรัมละสี่สิบบาท ผักชีฝรั่งร้านนี้สามสิบบาทเองนะคะ ตั้งโอร้อยสามสิบ ใบแมงลักอย่างมีรากอย่างนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท โหระพาร้านนี้สี่สิบห้าบาท มะม่วงยำวันนี้เป็นม่วงปลาตะเพียนนะคะ กิโลกรัมละสี่สิบบาท ผักกาดหอมร้านนี้เป็นอย่างต้นเล็กค่ะ กิโลกรัมละสี่สิบบาท พริกยำสามสิบบาท มะละกอร้านนี้ยกถุงหนึ่งร้อยบาท มะเขือเทศท้อ เบอร์รองนะคะ ช้ำๆสามสิบห้าบาท หอมใหญ่สามสิบ มันฝรั่งสามสิบบาท
จะทำอะไรก็ยาก ย่างอย่าอะไรไม่ไม่เขาเขาไม่อนุญาต
ขิงแก่เป็นแง่งๆแบบนี้นะคะ กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ฝักกระเจี๊ยบสามสิบห้า มันฝรั่งหัวสีเหลืองๆแบบนี้จะสามสิบห้าบาทค่ะ มะเขือม่วงกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท พริกสวนเบอร์จิ๋วกิโลกรัมละร้อยยี่สิบค่ะ ผักฮ่องเต้เจ็ดสิบบาท น้ำเต้ายี่สิบห้าบาท บวบหอมสามสิบห้า มะระขี้นกสามสิบห้า มะเขือยาวม่วงลูกเล็กแบบนั้นก็สามสิบห้าบาทนะคะ มะเขือลายลูกเล็กห้าสิบบาท บวบงูสี่สิบห้าบาท ถั่วงอก แบบไม่ล้างนะคะ ร่อนกันสดๆแบบนี้เลยค่ะ กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมและอย่าลืมกดติดตามให้ช่องมาม่าด้วยนะคะ มาม่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ